สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการธรรมะวันอาทิตย์นี้ พระราชญาณกวีมีคติธรรมที่สำคัญเรื่อง AEC ต้องดีพร้อมจึงจะรอด มานำเสนอแก่คุณผู้ชมค่ะ สาระของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ขอเชิญติดตามรับฟังได้เลยค่ะ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย AEC ต้องดีพร้อม เราจึงจะรอด วันนี้ มาคุยกันเรื่อง AEC เพราะว่าเป็นเรื่องที่จะต้องเกี่ยวข้องกับ การค้าเศรษฐกิจ ความจริงมันมีหลายสาย หลาย หลายขา มีเก้าอี้อยู่ หลายขาด้วยกัน วันนี้ก็พูดขาเดียว เรื่อง เศรษฐกิจไปก่อน เรื่องความมั่นคงก็มีนะ เรื่องศิลปะ เรื่องวัฒนธรรมประเพณีก็มี เรื่องศาสนา เรื่องความมั่นคง เราจะต้องคุยกันเป็นเรื่องๆไป เราอาจจะคิดว่ามันใกล้ตัวดี เปิดประเทศมาแล้วเนี่ยยังไงเสียเนี่ยการค้ามาก่อน อันนี้แน่นอน แต่อย่าลืมว่า ในระหว่างที่เราค้าขาย ได้กำไรเป็นเงินเป็นทองเนี่ย ความมั่นคงก็ตามมานะ ในขณะเดียวกัน ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีมันก็ต้องตามมาด้วยนะ เพราะว่ามันมีการเคลื่อนย้ายประชากร เคลื่อนย้ายประชากรเกิดอะไรขึ้น ก็มีครอบครัวมีชุมชน คิดดูสิ แค่คนพม่าคนมอญมาอยู่สมุทรสาคร มาทำงานที่สมุทรสาครเนี่ย เป็นล้านคนนะ มีครอบครัวคนพม่าคนมอญเนี่ยเกิดขึ้นมากมาย จากการที่ พ่อแม่ ญาติพี่น้องอพยพมาทำงานเนี่ย ในสมุทรสาครต้องเตรียม ภาษา ภาษาพม่า ทุกจุดเลย ป้ายก็ดีอะไรก็ดีเขียนหมดเลยแม้แต่บัตรธนาคาร มีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีการละเล่นต่างๆเกิดขึ้นการแต่งกายการแต่งตัวเขามีประเพณียังไงเขาก็ต้องทำของเขา ภาษาก็เช่นเดียวกัน นี่กำลังจะบอกว่า เรามาทำมาหากินเพื่อเงินเพื่อทอง ก็จริงแต่ว่าสิ่งที่ตามมาเนี่ยมาหมดเลย ความมั่นคงก็ต้องมีนะต้องเป็นรายงานตัวนะเป็นขโมยขโจรก็ต้องถูกจับนะ มันตามมาหมดเลย เพราะฉะนั้นเปิด AEC เนี่ยถ้าไม่ดีจริงเนี่ยไม่รอดนะ อย่าไปคิดว่า เออเปิดอาเซียนแล้วเนี่ย เราเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเพราะว่าแรงงานเราไม่พอประเทศเพื่อนบ้านเขาก็คงจะทะลักมาทำงานที่บ้านเรา มากที่สุดแต่อย่าลืมว่าพม่าเขาก็กำลังพัฒนานะ เขมรกำลังพัฒนาไปลิบเลยตอนนี้เสาไฟลงดินหมดแล้วสายไฟไม่ ไม่ได้โหน อยู่บนฟ้าเหมือนบ้านเรานะเขาลงดินหมดแล้ว ถนนหนทางของเขาเนี่ยเลนใหญ่ๆแล้วก็มีเลนสำหรับ คนเดิน มีต้นไม้ขั้นกลางแล้ว เขาพัฒนาด้าน พื้นฐานการคมนาคม อย่างดีแล้ว ในขณะที่เราเนี่ย คิดแต่ว่าเราจะทำอย่างไรเราก็ยังขัดแย้งกัน ท่านทั้งหลาย เราอยู่ เพียงคนเดียวเพียงประเทศเดียวเนี่ยไม่ได้หรอก เราต้องอยู่พร้อมกันต้องอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าลาวเขมรพม่ามาเลสิงคโปร์อินโด เราไปมาหาสู่กัน มายาวนานละตั้งแต่ไหนแต่ไรมาจนกระทั่งคนไทยเนี่ย มีทุกเชื้อชาติทุกเผ่าพันธุ์ที่กล่าวมาเนี่ย มาเป็นคนไทยมาเกิดบนแผ่นดินไทยเนี่ย เราก็เรียกว่าเป็นคนไทยไหนๆก็เกิดที่นี่แล้วก็เป็นคนไทย มีใจเป็นคนไทย ส่วนวัฒนธรรมประเพณี ดั้งเดิมของพ่อแม่ปู่ย่าตายายจะเป็นอย่างไร เราก็ค่อยไปศึกษาเอาในภายหลังเพื่อไม่ให้รกรากของเรา ต้นเหง้าต้นรากของเราเนี่ยมันสูญหายไปเราก็ต้องรักษาเราอย่าทอดทิ้ง ศาสนาเดิมของเราเป็นอย่างไรเราก็ต้องดู เพราะฉะนั้น AEC ที่จะเปิดขึ้นมาเนี่ยแปลว่า จะต้องดูให้ครบถ้วนทุกด้าน ถ้าไม่ครบถ้วนเนี่ย เราค่อยๆมาแกะปัญหาทีละอย่างทีละอย่างออกมาเนี่ยไม่ได้หรอก รัฐบาลก็ต้องเตรียมตัว ให้พร้อมทุกด้าน ภาษาเราก็ต้องเรียนเรียนรู้ภาษาของเพื่อนบ้านบ้าง อย่าให้แต่เพื่อนบ้านรู้จักภาษาเรา เขมรฟัง วิทยุโทรทัศน์ไทยพูดไทยได้ฟังไทยได้ ลาวพม่าฟังไทยได้หมดแต่เราไม่เคยสนใจเพื่อนบ้านเลย อย่างนี้ก็ไปไม่รอด เพราะฉะนั้น ก็แปลว่าเราจะเปิดประตู ให้คนทั้งหลาย มาบ้านเราเนี่ยตู้เซฟของเราต้องดีนะตอนนี้รั้วบ้านไม่มีแล้วนะ ตั้งแต่ปีหน้าเนี่ยรั้วบ้านไม่มี นอกจากรั้วบ้านไม่มีแล้วเนี่ยประตูเข้าบ้านก็ไม่ได้ปิดนะไม่ได้ลงกลอน อาจจะทะลุเข้าไปถึงห้องนอนนะ ห้องนอนอาจจะ อาจจะไม่ได้ลงกลอนด้วยซ้ำไปไม่รู้กฎกติกาเขาว่ายังไงบ้าง แต่ถึงอย่างไรอาตมาภาพขอ ขอห้องนอนในโรงกลอนหน่อย และในห้องนอนนั้นขอมีตู้เซฟนิดหนึ่ง ใครจะเอาอะไรภายในบ้านเราเอาไปเถอะ ไม่มีรั้วแล้วประตูหน้าบ้านไม่เปิดไม่ปิดแล้วแต่ขอปิดประตู ห้องนอนกับมีตู้เซฟ ใส่เพชรนิลจินดาต่างๆซึ่งเปรียบเสมือนกับว่าเราจะต้องมีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตศาสนาคุณค่าความเป็นไทยเนี่ยอยู่ในตู้เซฟคือจิตสำนึกของเรา แล้วเราก็รอดขอเจริญพร